ใหม่ครั้งครับเดลต้าฟอร์ดนะครับวันนี้มันเดิมครับเราก็จะมาเก็บเวลนะครับในบทมอ,อฟเฟอร์นะบอฟเฟร์นะครับอืมมอฟเฟอร์อัปเดตสเตนใหม่ด้วยนะครับอัปเดตเพลงอัปเดตอะไรอีกสักอย่างครับไปนะ I'm no cute ันไม่คิวเลยนะสวยสวยไยานรับอีเวนต์ก่อนนะครับรับอีเวนต์ก่อนอุ่ีได้ว่าเม้ก็จะไม่ได้ซะแล้วะฮะยินน่งไม่ค่อยมีเวลาเล่นอยู่ ลุยครับวันนี้เหมือนเดิมครับขเข้าเข้าอะไรของคน knocked and locked มาแล้วครับวายดาดังยิงด้วยครับดาดโ็ดังปุกเข้าข้างในเข้าข้างในอืมเ,เ,เล่น,เล,นเล่นหนุหน้าอกันเล่นหนุหน้าล Who knows what horrors will be unleashed on the world? รเราจะส่มยิง่งโอ้ป็นคนห้าวหานี่ยังไม่ได้ซะด้วยอืมอย่าไปก่อน เรียบร้อยเรียบร้อยสองเรียบร้อยสาม เอ้ยเราจะขึ้นทำไมไปก่อนยิงไปก่อนโอ้ยแหมแม่นแม่นแม่ chút này mà hay cay quá mà tôi thấy ghép liệp thank you thank you một ใกล้เนี่เองนี่วะกิ้มไหมยินไหมเก็บรอย launching assault Bert. on objective alpha ไม่น่ามีหนิเนาะการสมรภูมิขนาดนี้นะครับนี่แหละเดตรงที่ที่ระวังหมดเลยครับเล่นตุนหนักนักนะเมื่อกี้ Hmm.

ยอคยอหยอกคยอคยอคเป็นใครบ้าวะดูในแมปเขียวเขียวอีนะครับตรงนี้หลอนหลอน ผิดครับผมตูดกดผิดครับผมสรายเอาบอมบี้โอ้โหเพื่อนเอาเราเลอะลลลลลเอเลยไปปลาเลอะเลอะพายอ้อยอือ ยอดสุดยอดรอบนีย่มสัพพลายอยู่ใกล้เลย ข้างในเนาะทางลงไอ้ทางลงวะโอนิเงี้นี่ไงนี่นใช่เหรอร่วงนี่ตกไปเนี่ยอย่าอย่าคิดเลยอย่าคิดอะไรให้ ช่ประวัทางลงเออนี่ไงอือเห็นไม่เคยใช้แบบนี้ด้วยส first. โอ้โ้มีโดนล่มมาด้วยไ,ไ,ไหนเนี่ยอืมเยอะ้องไกลกว่านี้นะมีใครไหมครับโล ปิ่งมาไหมนั่นขอบคุณขอบคุณ,คณเจ็บร้อยอ่ข้างหน้ามีอยู่คนนึงเ็จะไปมองเห็นวะ Troops in Sigh. on objective Bravo, 2. <laughs> ปรรบบไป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 เปิดไปอ้าวยังได้นิดหน่อยโดนใครวะอาชิบหายละเรีย,รรยรบ,บร้อยครับ ไม่ใช่สายเราครับเราต้องอ้อเหมือนเดิมครับได้เลยอู้หูาปจันหน้าเลย Ừ. Help medic. Medic. đi I need help. Now. We've Bravo Im friend. Anh เธอบอกใครวะอืมจอร์ดเอ็ดดี้เคล เรียบร้อยครับเรียบร้อยดีโอ้ไม่ได้เพื่อนจะมามาวเว้ยมีดักม,ม,มุมว่ามีดักมุมเพื่อนอย่ามาวเว้ยเล่นไรกันเล่นไรกัน

Keep neutralizing all enemy forces. forces. Hmm. <laughs> <laughs> <Northwest> <dulu> <rare>. <ctions49>. <down> thank you thank you wait for my hey. intel this is their last stand take the sector ครับเพื่อระบุแล้วครับเราจะรอช้าอยู่ใหญ่ครับอ้าวไปทางขวาซะงั้นเลยกระเป๋าครับเราได้ระเบิดมาลูกหนึ่งคุ้มครับ ไแบกขึ้นเลยวะเก็บร้อยเสร็จหนึ่งนี่ถูกแล้ว ไอเนรฮ่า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 เอสภยครับสะดวกไอระเบิดเราก็ไปต่อครับ

ええ。

อึแลระเบอดข้างหลังก็ไม่บอกจะเหลือ่ไม่นี่อนน่ะ Diamond yet, some high. I look a bird, huh? This is their last line of defense. This is their last line of defense. No secrets under my arrow. ขอปัจจัยครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยไล่แค่เอื้ออิ่มไปทางไหนดีวะ Got heavy losses. Push harder and capture the sector. <coughs> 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 oh, Adam you Tech first. Contact. Bằng mày là เลิงกันนะออมครับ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  ไปต่อใช่ไหมนเนี่ย อยู่แนวหน้าเล็กคนใครชุบหรอกโอเคแนวหน้าต้องทำใจครับไม่มีใครชุบครับเอาไปตรวยดแลนี่หว่า ยิงไม่ทันมีไหม่เฮิบเออใกล้นะครับใกล้ยุดหรือแค่จุดเดียวเองนะครับอืมไม่ทันครับอ่ะก็ทันอีกแบบหนึ่งครับรู้สึกว่ามีทั้งคนชุบแล้วก็คนที่ไม่ชุบนะฮะ ตื่นแต่ละคนมันสวยงามครับก็เจอกันครั้งหน้าครับวันนี้เดี๋ยวเบาเมือแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบุณครับ